ครับ สวัสดีครับ วันนี้ วันอาทิตย์ที่ 27 มีนาคม 2554 นะครับ ก็หลังจากห่างหายกันไปนานนะฮะ โดยที่ไม่ค่อยได้บรรยายนะครับ
คนหนึ่งคน
ในคลิปวิดีโอ
จากกันไปแสนไกล
และก็ มีตัวอย่างผลงานมาให้ดูกันบ้างพอสมควรนะฮะ
ไม่ได้เจอคนนั้นมาตั้งนาน
เนื่องจากว่า คลิป ค่อนข้างซ้ำ ทางเราก็เลย
คนที่เคยบอกคำว่าร
ไม่ได้ค่อยอัปเดตข้อมูลอีกทั้งประกอบกับ
ักคนที่คอยคิดถึงกันคนคน
งานติดตั้งก็ค่อนข้าง ยุ่งๆกันนิดหนึ่งนะครับ
นั้น
วันนี้ก็
ป่านนี้เป็นอย่างไร
ถือโอกาสเนื่องจากว่ามีลูกค้า
คงต้องคอยฝากเธอบอกเขา
โทรมาถามส่งเมลมาสอบถามว่า
ที
ดูคลิปแล้วก็ยังไม่ค่อยเข้าใจบ้างหรือว่า
เพราะเธอคือคนเดียวที่เขาไว้
ได้รับ ข้อมูลจากทางอินเทอร์เน็ตแล้วก็สับสน
ใจ
บ้างนะครับ
ถ้าเป็นเธอก็คงยอมรับ
วันนี้ก็เลยจะขอถือโอกาสนะฮะ อธิบายเพื่อความชัดเจนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
พูดอะไร คงรักกันจากใจ
เรื่องที่จะอยากจะบอกเรื่องที่หนึ่งก็คือว่า
ฉั น ฝากเธอไปได้
เรื่องของระบบไฮโดรเจนในรถยนต์นะครับ
ไหม บอกกับเขา
ใช้น้ำเป็นตัวแยกก๊าซ
ทุกความจริงในหัวใจ
ไฮโดรเจนโดยใช้ อาศัยจากแบตเตอรี่ในรถยนต์นะฮะก็คือใช้ไฟ
เขาที
12 โวลต์จากแบตเตอรี่ในรถยนต์ เรียนว่าไม่มีการ กินไฟนะครับ
คิดถึงไอ อุ่นจากมือ
เราจะใช้
ของเขา
ไฟจากแบตเตอรี่
อ้อมกอดที่เรา
ที่ รถยนต์สามารถผลิตได้แล้ว
เคยคุ้นเค ย
พอใช้เหลือใช้นะครับนำมา
ถ้อยคำดีๆจากเขา
แยก น้ำนะฮะใช้ไฟไม่มีการกินไฟหรือทำให้แบตหมด
ที่หัวใจ ที่
หรือทำให้
คิดถึงคำพูดเบาๆ
ไดชาร์จเสียหรือแบตเตอรี่เสียแต่อย่างไรนะครับ
ว่า
อีกข้อหนึ่งที่สอบถามกันมากๆเหลือเกินว่า
คิดถึงการกลับคืนมา
น้ำที่เติม ต้องใส่
เขา
สารอะไรไหมหรือต้องเติมอะไรเป็นพิเศษไหมหรือสารที่ใส่
เท่า
ต้องเสียเงินเท่าไหร่ใช้น้ำอะไรอย่างไรนะครับ
ไร หัวใจของ
กราบเรียนว่าผลิตภัณฑ์ของทาง HGV Thailand นะครับ
ไม่มีเผื่อไว้ให้ ใคร
ใช้น้ำอะไร
ทั้งชีวิตนี้ไว้ที่เขา
ก็ได้นะครับ โดยที่ไม่ต้องใส่สารใดๆทั้งสิ้นนะครับ
คนเดีย ว
ก็คือว่าเอาน้ำอะไรก็เติมได้นะฮะ มีอันตรายไหม กราบเรียนว่าไม่มีอันตรายหรือเรียกว่าปลอดภัยเรียกว่าแทบจะ 100% นะครับ เมื่อเทียบกับ LPG หรือ NGV หรือน้ำมันเบนซินแล้วไฮโดรเจนที่นำมาใช้ในรถยนต์นั้นเรียกว่าค่อนข้างปลอดภัยนะครับ
อ้อมกอดที่เรา
โดยที่ไม่ต้องไปแจ้งขนส่งนะครับ
เคยคุ้นเค
ไม่ต้องไปกังวลนะฮะ
ย ถ้อยคำดีๆจากเขา
ว่า ต้องไปขอขนส่งไหม
ที่หัวใจ
ต้องไปดำเนินการอย่างไร
ที่คุ้นเคยคิดถึงคำพูดเบา
รถใหม่ติดได้ไหมนะครับกราบเรียนว่ารถใหม่ทาง HGV Thailand ติดอยู่ตลอดเวลานะครับเพราะว่าเราไม่ได้มีการไปดัดแปลงอะไรที่ตัวรถนะครับแล้วก็ไม่มีการไปเจาะ
ๆของเขา
ไป อะไรเกี่ยวกับตัวรถของท่านแต่อย่างใดนะครับเราอาศัยเพียงแค่
เท่า
น็อตบางตัวเพื่อยึดอุปกรณ์ของเราเข้าไปในรถยนต์เท่านั้นนะครับ
ไร หัวใจของคนอย่างฉัน
ไม่มีการไป
ไม่มีเผื่อไว้
ตกแต่งเปลี่ยนแปลงดัดแปลงอย่างไร ติดได้กับรถยนต์ประเภทไหน ติดได้ทุกประเภทนะครับ อย่างในคลิปที่เห็นนี่ก็เป็นรถ Ford ที่ใช้ LPG นะฮะ คือระบบไฮโดรเจนในรถยนต์ใช้ได้ทั้งน้ำมันเบนซิน ดีเซล LPG NGV นะครับ ติดแล้วได้อะไรกับรถบ้างนะครับ รถใช้แก๊สจะไปลดเรื่องของความร้อน เพิ่มของแรงม้า และก็ประหยัดแก๊สนะครับ รถใช้น้ำมันก็ทำให้เกิดความประหยัดน้ำมันเบนซินนะครับ ดีเซลนะครับ รถดีเซลจะทำให้ควันไม่ดำตลอดอายุการใช้งานนะครับ แล้วก็คำถาม
เขาได้รู้ความ
ยอดฮิต นะครับ ประหยัดได้กี่เปอร์เซ็นต์เท่าไหร่นะครับกราบเรียนว่าผลิตภัณฑ์ของทาง HGV Thailand นะครับ เรา มีการ ปรับปรุงผลิตภัณฑ์นะฮะจนถึงขั้นที่ว่า ทาง HGV Thailand นั้น ขอ กล่าวได้ว่ามีความประหยัดเบื้องต้นน่าจะอยู่ที่ 20% นะครับสำหรับความประหยัดที่มากกว่านั้นท่านสามารถปรับได้ ด้วยตัวท่านเองนะครับในรถยนต์ของท่าน เพราะทาง HGV Thailand มีอุปกรณ์ซึ่งค่อนข้างได้มาตรฐานนะครับ น้ำหมด จะ ร้องเตือนนะครับ มีการเตือนน้ำหมดนะครับ แล้วก็ถ้าแบตเตอรี่หรือไดชาร์จของท่านมีปัญหานะครับ
คนที่เคยบอกคำว่า
ก็จะมีการร้องเตือนด้วยนะครับ เป็นอุปกรณ์เรียกว่าค่อนข้างปลอดภัยนะฮะ ฉะนั้นเมื่อติดตั้งผลิตภัณฑ์กับทาง HGV Thailand แล้ววางใจได้นะครับว่า ปลอดภัยนะครับ
บอกเขา
ราคา
ที
พร้อมติดตั้งถึงบ้านท่านทั่วประเทศอยู่ที่ 26,500 บาทนะครับ สินค้ารับประกัน 2 ปีนะครับ
ยอมรับ
รับประกันทุกชิ้นส่วนนะครับ สินค้ามีอายุการใช้งานนะครับกราบเรียนว่า เกิน 5 ปีอย่างแน่นอนนะครับ การติดตั้งก็ทำโดยทีมงานซึ่ง
หัวใจ
มีประสบการณ์ในการติดตั้งมากกว่า 2 ปีนะครับ ทั่วประเทศนะครับ ก็อย่างที่ได้เห็นนะครับ นี่ก็เป็นแค่ผลงานบางส่วนที่ได้ ถ่ายเอาไว้แล้วก็เก็บมาให้ดูกันนะครับ เนื่องจากว่าที่ผ่านมาก็
คุ้นเคย
ติดตั้งกันตลอดนะครับ เพียงแต่ไม่ได้เอามาโชว์ให้ดูกันเท่านั้นเองนะฮะเพราะว่าเนื่องจากว่า ติดภารกิจหลายอย่าง อีกทั้งยังติดงานกราบเรียนว่าอย่างนี้นะครับ HGV Thailand เป็นผลิตภัณฑ์ของคนไทยที่มีขายในต่างประเทศหลายๆประเทศนะครับ อันนี้ก็กราบเรียนให้ได้รับทราบกันนะครับ สำหรับ ท่านที่ยังต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ติดต่อได้ที่หมายเลข 086 603 8789 086 603 8789 นะครับ แล้วก็ถ้ามีโอกาสยังไงนะฮะ ทาง hgvthailand จะนำผลงานแล้วก็มาอธิบายเรื่องราวต่างๆที่ท่านได้สงสัยกันให้ได้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้คงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
อุ่นจากมือของเขา อ้อมกอดที่เรา